ทำอะไรอ่ะเหมือนไม่มีเพื่อนแล้วก็คุยไม่คุยไม่พูดไม่จามายิ้มใส่กล้องทำทำไม
What's up คิม
ยิ้มอะไร
เปล่ายิ้มอะไรครับ คนมันเท่อะนะ
ยังไม่ถึงคิวเหรอ
ถึงแล้วครับ ไปเช็คมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยเราต้องรอเช็คดูกับเสียงดนตรีว่าจะโอเคไหม
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ไม่ไม่น่ารักแล้วเท่แล้ว
พี่มาสุเล่นแรงมากครับ ได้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 
เล่นแรงนี่เล่นเล่นเล่นใหญ่ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะ
ไปดีกว่าไปเรา ทำอะไรอ่ะเหมือนไม่มีเพื่อนแล้วก็คุยไม่คุยไม่พูดไม่จามายิ้มใส่กล้องทำไม
ไม่ นี่คอปเปอร์น่ารักมากเลยครับ ไม่ครับ เล่นไม่เล่นเพื่อนครับ นี่คอปเปอร์น่ารักมากเลย พูดตามผมครับดูดิดูดิดูดิ คุณน่ารักเลยทำไมทำหน้าอย่างนี้น่ารักเลย
จบก่อนนะครับ